สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เจอปลา ทุกคนนะคะ เห็นปลาตัวเบ้อเร่อเลย นี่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  ปลาขึ้นมาจับคู่ค่ะ ปลา นั่นน่ะเห็นไหมคะ ปลาก็ขึ้นมาวางไข่ โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ยนั่นนั่นนั่นตัวใหญ่มาก พูดดังไม่ได้โอ้ตรงนี้ก็ว่าย นี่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  ตรงนี้ก็ว่าย ไปไหนแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็มีนะคะเนี่ย นี่นี่นี่หญ้าหวัน นู่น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  ไปตรงโน้นแล้ว นู่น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 โอ้ย นั่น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  นี่นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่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  นี่ นั่นไปไหนแล้ว นู่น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  โอ้ย นู่นน่ะ เห็นไหมคะรอยว่ายอ่ะ ตรงนู้นตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนู้น นู่นเต็มเลยนั่นน่ะหญ้าวันๆอ่ะ ปลาทั้งนั้นเลยนะคะเขาหาที่ตื้นมากัดหญ้าวางไข่กันค่ะ เห็นไหมหญ้าวันเลยอ่ะ นั่นนั่นนั่น โอ้นั่นน่ะที่น้ำมันวันเนี่ยปลาทั้งนั้นเลยนะคะ ขึ้นมาวางไข่กัดหญ้าวางไข่กันผสมพันธุ์กัน โอ้ ก็หาที่น้ำตื้นอ่ะ โอ้ย นั่นว่ายกันโอ้โหเห็นหลังดงเน่งดงเน่ง นู่นตรงนู้นก็มี นู่นเห็นไหมคะนู่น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  นั่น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  ปลาธรรมชาตินะคะเนี่ย เขามาหาน้ำตื้นๆเขาจะตี หญ้าวางไข่กัน ผสมพันธุ์กันอู้นี่นี่น้ำ โอ้ ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เสียดายเข้าไปไม่ได้ พี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมคะนู่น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  นู่น ทางนั้นเลยนะคะน่ะเห็นหลังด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 งน่ะ ทางนั้นเลย ปลาทางนั้นเลย ตัวใหญ่ซะด้วย นู่นนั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 ่น โอ้เห็นหลัง โอ้ย ทางนั้นเลย โอ้ นั่น น้ำหวั่นเลยอ่ะ โอ้เสียดายเขาไม่ให้เขาไปอู้ที่ไกลๆนู้นก็ใช่นะ นู่นน่ะนู่นน่ะ นู่นน้ำหวั่นเลยอ่ะ เขามาผสมพันธุ์กันกัดหญ้าวางไข่นะคะ เสียงขออภัยเสียงรถนะคะ เสียดายนะเขาไม่ให้เข้าไปอุ้ย น่าดูน้ำหวั่นเลยอ่ะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะนั่นนั่นนั่น เสียดายเนาะเสียดายเสียดายเขาไม่ให้เดินเข้าไป ดู1 ปีจะมีครั้งหนึ่งนะคะ นั่นน่ะทั้งนั้นเลยนะคะน่ะ ที่เห็นวันๆนั่นน่ะ นี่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 ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย เห็นหลังเนี่ย นี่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  เห็นกระโดงหลัง เสียดายมากเลยนั่นน่ะกระโดงหลัง ขึ้นโอ้โห เนี่ยทั้งนั้นเลยอะในหญ้า ขึ้นมาผสมพันธุ์กันแล้วก็กัดหญ้าทำรังเลย วางไข่เลยโหดูดู เขาก็ฉลาดเนาะเขาก็ไม่มาเมื่อกี้เขาว่ายตรงนี้นะ พอเขารู้ว่าเรามา เห็นเราเขาก็ ว่ายหนีไปทางนู้น แต่ได้ก็ไม่ให้เข้าไปเนาะทางนี้เป็นคอกม้านะคะเนี่ย มันน้ำมันบั่นโถ นู่นไปทางนู้นแล้ว ทั้งนั้นเลยคลองเนี่ยเดี๋ยว พรุ่งนี้ถ้าอากาศดีๆจะมาอีก ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขดู นู่นหวั่นเลยอ่ะตรงนู้นน่ะ นู่น